สวัสดีพี่น้องทุกท่านวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Roblox กับ map ที่มีชื่อว่า จำไม่ได้แล้ว เร็ว โอ้ย เออมานี่มานี่ เข้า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 เยี่ยม มา เอาแม่ไปเลยครับแม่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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 มาดิครับมาดิครับมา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  เออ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  เธอพระเจ้าข้ามัวเออเออ มาคะแนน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  โอ้ยผมได้น้อยว่ะ ดู เขาได้ถึง20,000เอาเพลงอะไรดี อะไรไม่รู้จักเพลงอะไรเลย เอาแดดไฟไปเพื่อนเอาไปแดดไฟจัดไปทีนึง เออเออเอ้ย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 โอ้ยโอ้ย อัด E O อัด เพื่อนออกเฉยเลย เฮ้ยเพื่อนมึงบอกกลางคันนี่นะ เก่งมากเลยเพื่อนทำดีสังคมดี เฮ้ยพ่อ เออเออ เออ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  มันกดไม่ติดเพื่อน โอ้เพื่อนเก่งว่ะเพื่อนเก่งว่ะ เออจับไปแดดทีหนึ่งจัดแดดทีหนึ่ง เออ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  เอ เราจะทำตามสัญญา เออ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 เพื่อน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 ทำไมกู500ทำไมมึงหมื่นวะ จัดเพลงเด็ด เด็บไป เพลงอะไรเองเนี่ย ไม่ใช่เพลงพ่อแบทเทิลเหรอ คนอ่ะ โอ้นี่พ่อแบทเทิลจริงด้วย พ่อแบทเทิลแทนใช่ไหม เออมา กันเรื่อยๆลูกศรมาเรื่อยๆ เออ คะแนนเราต้องได้เยอะกว่าดิพวกมันไม่กดเลย เยี่ยม
Baba Booey.
เยี่ยมติดลบ <laughs> ติดลบติดลบ ใครสนใจแข่งกับเราบ้าง ออกไปแล้วมาเพื่อนมาแข่งกันอีกรอบ เอามัมไหมเอามัม โดนแม่ด่ามาเยอะ เอาลูกศรมา เออมันมีเพลงก็เต้นได้ว่ะ <laughs> ไม่มีเพลงก็เต้นได้ว่ะ เออร้องอะไรของเราอยู่มั้ยเนี่ย โนบิตะกับจีซุกะโจเจ้าไว้ในสิ่งนี้ดีมากเลยเกมนี้ ไม่มีเพลงหาติดลบก็ชอบในเกมนี้ โอเคครับก็ขอกราบลาเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ